ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะเอาตัวสรุปวิเคราะห์ไตรมาสที่ 2 2024 ของเซลเซียสนะครับที่ประกาศออกมาแล้วนะครับแล้วก็รายได้รวม ที่เติบโตขึ้นมา 23% year on year นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2 2023 นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ น่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวมีรายละเอียดเป็นอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะเอาข้อมูลที่ผมเอามาวิเคราะห์หรือว่าสรุปให้เนี่ยสามารถเอาไปประกอบการตัดสินใจในการลงทุนในหุ้นเซลเซียสได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังไม่มีเซลเซียสอยู่หรือ คนที่ถือเซลเซียสอยู่แล้วนะครับจะสามารถตัดสินใจได้เพิ่มเติมนะครับว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับในการลงทุนของหุ้นเซลเซียสนะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับว่า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาไม่สามารถไลฟ์ได้ติดปัญหาทางด้านเทคนิคนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ไม่ได้สามารถไลฟ์ได้ตามกำหนดนะครับก็เลยต้องมาอัดเป็นคลิปให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดของ งบการเงินของเซลเซียสกันนะครับว่ามีหน้าตาเป็นยังไงมีรายละเอียดเป็นยังไงมีแนวโน้มของธุรกิจเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่เซลเซียสบอกว่าในปี 2023 เนี่ยเซลเซียสทำรายได้ไปถึง 1.32 พันล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็มี gross margin อยู่ที่ 48% นะครับ และในส่วนของ EBITDA เนี่ยอยู่ที่ 295.6 ดอลลาร์นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเซลเซียสมี Market Share เป็นอันดับ 3 นะครับสำหรับเครื่องดื่มให้กำลังงานในตลาดอเมริกานะครับเป็นรองเพียงแค่ Red Bull กับ Monster นะครับ ซึ่งเซลเซียสมีทั้งหมด 4 Core Product อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจในรายละเอียดอาจจะต้องย้อนกลับไปดูในภาพของที่ผมรีวิวไว้นะครับ ในส่วนของที่เซลเซียสเน้นก็คือจะเน้นไปที่ เครื่องดื่มที่ให้กำลังงานและ ไม่มีน้ำตาลนะครับ และในปี 2024 เนี่ยเซลเซียสมีการขยายตลาดไปนอกอเมริกาถึง 6 ประเทศนะครับอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดไปดูกันนะครับ ที่ผ่านมาผมก็เคยพูดไปแล้วหลายๆไลฟ์นะครับว่าเซลเซียสมีการขยายไปยังต่างประเทศและก็เป็นพันธมิตรกับบริษัท PepsiCo นะครับ Pepsi ที่เป็นตัว มีการเข้ามาลงทุนในบริษัทเซลเซียสประมาณ500 กว่าล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ เป็นบริษัทที่ จะนำพาตัวเซลเซียสออกไปทำตลาดยังต่างประเทศด้วยตัว ระบบโลจิสติกของ Pepsi นะครับ แล้วเซลเซียสเนี่ยเปิดดำเนินการมาแล้วทั้งหมด 20 ปีนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพรวมของเซลเซียสที่บอกใน หน้านี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็เซลเซียสก็จะบอกว่าในภาพรวมของตลาด อุตสาหกรรม ในส่วนของเครื่องดื่มให้กำลังงานเนี่ย ยังมีแนวโน้มที่เติบโตนะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆสังเกตนะครับแนวโน้มที่เติบโตเป็นแนวโน้มที่เติบโตค่อนข้างที่จะชะลอตัวนะครับเติบโตแต่ชะลอตัวนะฮะก็คือจาก 5% 13% 5% 8% และลงมาที่ 3% ในปี 2024 นะครับดังนั้นเนี่ยภาพ การเติบโตหรือว่ารายได้ของเซลเซียสเนี่ยก็ยังเติบโตได้นะครับแต่ว่าการเติบโตอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเมื่อเทียบกับปี 2021 หรือ 2023 ที่ผ่านมานะฮะ อันนี้เนี่ยก็เป็นช่วง พีคของราคาหุ้นเซลเซียสด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เซลเซียสก็ตอนนี้เนี่ย ตัว PE ก็อยู่ในระดับค่อนข้างจะยังสูงอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในภาพของเทคนิคกันด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเซลเซียสก็บอกว่าในปี 2023 หรือว่าแต่ละปีเนี่ย เซลเซียสได้มีการขายผ่านทาง retail sale เนี่ยไปได้เท่าไหร่นะครับ ถ้ามาดูแล้วเนี่ยยอดขายไป peak ตรงปี 2023 นะครับทำได้ 1.88 พันล้านดอลลาร์นะครับแต่ว่ามาดูในปี 2024 ตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้วครึ่งปีก็คืออันนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยตัดวันที่ 14 เดือน 7 หรือว่าเดือนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เนี่ยขายมียอดขายไปแล้ว 1.31 พันล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็เซลเซียสบอกว่าเซลเซียสมีส่วนแบ่งหรือว่ามีส่วนร่วมในการ เติบโตของ อุตสาหกรรมเครื่องดื่มให้กำลังงานเนี่ยถึง 46.5% ในปี 2024 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำแบบสำรวจนะครับเพื่อที่จะไปสำรวจเกี่ยวข้องกับ ความสนใจหรือว่า อะไรมีส่วนในการตัดสินใจซื้อเครื่องดื่มชูกำลังสำหรับคนที่ มีอายุในระหว่าง 18 ถึง 34 ปีนะครับ 28% ของผู้บริโภคกลุ่มนี้เนี่ย บอกว่า ถ้ามีส่วนผสม ที่ดีต่อสุขภาพหรือที่มีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจซื้อของคนอายุ 18 ถึง 34 ปีนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ 46% ของผู้บริโภคกลุ่มนี้เนี่ย 18 ถึง 34 ปีเนี่ยบอกว่าประสิทธิภาพของ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยหรือว่าเครื่องดื่มที่ให้กำลังงานเนี่ย มีส่วนในการตัดสินใจ ดังนั้นเนี่ยเขามองถึงประสิทธิภาพด้วยและส่วนประกอบส่วนผสมในเครื่องดื่มว่ามีผลดีต่อสุขภาพหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยและก็ให้กำลังงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนดังนั้นภาพนี้เนี่ยเซลเซียสกำลังโยงไปถึง ประสิทธิภาพของ ผลิตภัณฑ์ของตัวเอง รวมถึง ส่วนประกอบเนี่ยที่ดีต่อสุขภาพ และภาพนี้บ่งบอกถึงอะไรนะครับบ่งบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย ก็จะเป็นคนกลุ่มที่ เซลเซียส เจาะตลาดคนกลุ่มนี้เพื่อที่จะทำให้ช่วงต่อไปไม่ว่าจะเป็นเขาอายุเกิน 35 36 37 38 เขายังคง ให้หรือว่ายังคงซื้อผลิตภัณฑ์ของเซลเซียสต่อไปนะครับ เพราะว่า ถือว่าเจาะตลาดได้ค่อนข้างที่จะ ตรงกลุ่มนะครับ เพราะว่า คนกลุ่มใหญ่ก็จะอยู่ 18 ถึง 34 ปีที่มีการออกกำลังกายอย่าง สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นอนาคตในลักษณะของกลุ่มที่เป็นวัยทำงานนะครับ อันนี้เนี่ยก็แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาถึง 10 จุดจากปีก่อนนะครับ ที่บอกว่า เครื่องดื่มที่ให้ประสิทธิภาพในการให้พลังงานเนี่ย มีส่วนในการตัดสินใจ เยอะมากนะครับ สำคัญนะฮะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการขยายตลาดของเซลเซียสออกไปนอกอเมริกานะครับ ในส่วนของที่แคนาดาเนี่ย ก็เริ่มขายตั้งแต่เดือนมกราที่ผ่านมานะครับ ก็คือมกราคม 2024 และก็ในส่วนของ UK หรือว่าสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษเนี่ยเริ่มขายตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ แล้วในส่วนของที่เป็นที่ไอซ์แลนด์ก็ขายตอนเดือนเมษาที่ผ่านมาเช่นกันนะครับ และก็อีก2ประเทศ 3 ประเทศนะครับที่ กำลังจะเริ่มขายนะครับ ก็จะมีที่ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และที่ฝรั่งเศสนะครับที่ คาดว่าจะเริ่มทำตลาดหรือว่าเริ่มวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเซลเซียสได้นะครับ แต่ความจริงเนี่ยเซลเซียสเนี่ยถ้าเกิดเรา สนใจที่จะ ซื้อเซลเซียสมาทดลองดื่มเนี่ยเราสามารถซื้อผ่านทางออนไลน์ก็มีนะฮะอันนี้เนี่ยอาจจะต้องไปดูร้านที่ มีความน่าเชื่อถือ อันนี้ บางคนอาจจะสนใจที่ จะเอามาทดลองดู อันนี้เนี่ยก็อาจจะ ซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะครับ แต่ว่าภาพที่เป็นทางการที่เซลเซียสขยายไปยังต่างประเทศเนี่ยก็จะมีตอนนี้ก็จะเริ่มมาทั้งหมด 6 ประเทศนะครับ มีแคนาดาอังกฤษ ไอซ์แลนด์ และออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และก็ฝรั่งเศสนะครับ ในปี 2024 น่าจะสามารถที่จะทำตลาดได้ 6 ประเทศนี้นะครับ ที่ add เข้ามาใน Market ของเซลเซียสนะครับ ประเด็นของผมนะครับก็คือ โลจิสติกก็สำคัญโลจิสติกเนี่ยเซลเซียสได้เป๊ปซี่เข้ามาเป็น partner นะครับแล้วก็ในส่วนของ อันนี้อาจจะต้องไป ดูในภาพ รวมของการขยายไปยังต่างประเทศเนี่ยอาจจะต้องไปดูถ้าเกิดงบการเงินออกมาเราอาจจะต้องดูในลักษณะของ ต้นทุนในการที่จะ ต้นทุนในการดำเนินงานหรือว่าต้นทุนในการจัดส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดมี detail ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะขยายไปตลาดไหนก็ตามจำเป็นจะต้องใช้เงินลงทุนนะฮะ อันนี้ก็สำคัญแต่ว่าเป๊ปซี่ก็จะเข้ามาช่วย เซลเซียสในลักษณะของการประหยัด ต้นทุนในการจัดส่งได้นะครับส่วนหนึ่งแหละและส่วนใหญ่ๆด้วยนะฮะ แล้วถ้าเกิดเรามาดูการ growth หรือว่าการ consolidate ในภาพของ revenue เนี่ยทั้งภาพในอเมริกาและนอกอเมริกาเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าดูชาร์ตนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในภาพของรายได้ส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในอเมริกาอยู่ ประมาณสัก 98-97% นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากต่างประเทศเริ่มค่อนข้างที่จะขยายตัวเรื่อยๆในภาพของต่างประเทศนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามาดูในภาพของ5 quarter ที่ผ่านมาเนี่ย การเติบโตเป็นอย่างไรนะครับQ3 Q2 2023 เนี่ยเติบโตสูงมากเหลือ 112% นะครับ year on year นะครับแล้วก็มาที่ Q2 2024 เมื่อเทียบกับ Q2 2023 เนี่ยเติบโตขึ้นมา 23% จะสังเกตได้ว่า เหมือนกับภาพ รวมของตลาดเครื่องดื่มให้กำลังงานนะฮะ อันนี้เนี่ย เห็นไหมฮะการเติบโตได้แต่เติบโตแบบชะลอตัวนะครับ112 104 95 37 และลงมาที่ 23 นะครับแต่ยังเติบโตได้นะครับ แต่สิ่งที่เซลเซียส ผมเข้าใจว่าเซลเซียสมองภาพนี้ออกมาตั้งนานแล้วก็คือ การเติบโตเริ่มชะลอตัวดังนั้นเนี่ยเซลเซียสจำเป็นจะต้องหา ตลาดใหม่เข้าไปเจาะตลาดนะครับก็เลยขยายออกไปต่างประเทศนะครับ อันนี้เนี่ยเหมือนกับ พยายามขยายไปต่างประเทศแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรแต่หลังจากนี้เนี่ยที่ เป๊ปซี่เข้ามาลงทุนในเซลเซียสอยู่ประมาณ500กว่าล้านดอลลาร์เนี่ย แล้วก็เป็นสามารถเป็น distributor ได้ดีมากๆนะครับที่จะใช้ระบบโลจิสติกของ เป๊ปซี่นะครับแต่ว่าเราต้องติดตามกันนะครับว่า growth อันนี้เนี่ย จะเป็นลักษณะของการ growth แบบปรับตัวเพิ่มขึ้นได้หรือไม่ในอนาคตนะครับใน Q3 Q4 ที่มีการทำตลาดในภาพของต่างประเทศเพิ่มเติมได้เพิ่มเนี่ย growth นี้จะเพิ่มขึ้นได้หรือไม่นะครับ อันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปก็คือในภาพของตลาดต่างประเทศเนี่ย พยายาม เจาะตลาดต่างประเทศแต่ว่าค่อยๆค่อยๆเติบโตขึ้นนะครับ Q2 2024 เนี่ยถือว่ามียอดขายหรือว่ารายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับก็คือทำได้ 19.6 ล้านดอลลาร์นะครับเมื่อเทียบกับ 2023 เนี่ยก็คืออยู่ที่ระดับประมาณ 13 ถึง 16 ล้านดอลลาร์นะครับ Q2 เนี่ยปรับตัวขึ้นมาแล้วถึง 19.6 ล้านดอลลาร์ อันนี้เนี่ยก็ไปดู Q3 ว่าการเติบโตของตลาดต่างประเทศของเซลเซียสเป็นยังไง ถ้าเกิดมีการ growth ได้ดีขึ้น แล้วก็อัตราการ growth ที่ ปรับตัวแบบ ในลักษณะของอัตราเร่งนะครับที่เซลเซียสออกไปทำตลาดต่างประเทศได้ดีขึ้นเนี่ย อันนั้นก็เป็นสัญญาณที่น่าจะมีการฟื้นตัวของ ภาพของรายได้รวมถึงราคาหุ้นด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยเซลเซียสก็บอกว่า เซลเซียสเนี่ย ในปี 2024 เนี่ย ถ้าเกิด มาดูส่วนแบ่งการตลาดแล้วเนี่ยเซลเซียสอยู่อันดับ 3 นะฮะเป็นรองจาก Red Bull หรือว่ากระทิงแดงบ้านเรานี่แหละ แล้วก็รวมถึงตัว Monster นะครับ Monster อันดับ 2 นะครับ แล้วก็เซลเซียสมาอันดับ 3 นะครับ แต่ว่าให้สังเกตยอดขายเนี่ยยอดขายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง year on year เนี่ย ตั้งแต่ต้นปีมานะฮะ ยอดขายเติบโตขึ้นมา 422 24.9 ล้านดอลลาร์นะครับ ส่วนของ Monster เนี่ย ได้ยอดขายเนี่ยลดลง 44.8 ล้านดอลลาร์ Red Bull ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ 129.4 ล้านดอลลาร์นะครับ Red Bull เนี่ยยังไงเขาก็ร้อนแรงพอสมควรนะครับ แต่ว่ามีคู่แข่งรายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น C4 นะครับ ขึ้นมา 4 104.2 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ อารามินะฮะอารามิ ขึ้นมาทำรายได้เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ 122.3 ล้านดอลลาร์นะครับ แต่ภาพของเซลเซียสถือว่ายังเติบโตค่อนข้างที่จะสูงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงยอดขายค่อนข้างจะสูงในปี 2024 นะฮะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนแบ่งนะ ส่วนแบ่งเซลเซียสอยู่ที่ 11.4%นะครับ ภาพรวมของตลาด เครื่องดื่มให้กำลังงานนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าการ track อันนี้เนี่ย Celsius track ออกมาเป็นเหมือนจะเป็นราย month นะครับ แต่ว่าลงไม่ลง month พอดี เพราะว่าบางเดือนเนี่ยอาจจะมีการ track 2รอบนะฮะ อันนี้ถ้าดูแล้วเนี่ยไป peak เอาเดือน 5 นะฮะที่ทำได้ 206.9 ล้านดอลลาร์นะครับ <coughs> อันนี้นะภาพก็เซลเซียสก็ยังดูเติบโตอยู่นะครับ โอเค ครับจากที่ผ่านมาจากข้อมูลทั้งหมดที่ อธิบายมาเนี่ยที่เซลเซียสอธิบายมาเนี่ยสรุปก็คือในไตรมาสที่ 2024 เนี่ย ทำรายได้ไปถึง 402 ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเทียบ year on year เนี่ยก็สามารถทำปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง 23% นะครับกำไรขั้นต้นเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 32% อยู่ที่ 209 ล้านดอลลาร์นะครับกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 0.28 ล้าน 0.28 ดอลลาร์นะครับเพิ่มขึ้น 65% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็พื้นที่ในการวางสินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 35% นะครับหรือว่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นถึง 5 SKU ต่อร้านค้านะครับ รวมถึงเซลเซียสเนี่ย มีส่วนร่วมในการเติบโตของเครื่องดื่มให้กำลังงาน ในไตรมาสที่2เนี่ยถึง 47% นะครับแล้วก็มีการ ส่วนแบ่งการตลาดที่เป็นดอลลาร์เนี่ยหรือว่าเทียบกับเป็นตัวเงินเนี่ยเพิ่มขึ้น 1.4% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับอันนี้เนี่ย เป็นลักษณะของเปรียบเทียบในเชิงของ Market Share นะครับ กำไรขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ 52% นะครับใน Q ที่2นะครับแล้วก็ ทำได้เพิ่มขึ้น320 จุดพื้นฐานนะครับอันนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่า320 จุดพื้นฐานเนี่ยเปรียบเทียบปีที่แล้วอย่างไรนะเกิดขึ้นจากการลดต้นทุนอ๋อโอเค เกิดขึ้นจากการลดต้นทุนแล้วก็ ต้นทุนของวัสดุและการขนส่งนะครับเนี่ยอันนี้สำคัญถ้า เราอาจจะต้องไปดูในรายละเอียดของงบการเงินถ้าเกิดสิ้นปีมี annual report ออกมาเนี่ยอาจจะต้องมีการเข้าไปดูในรายละเอียดว่าต้นทุนเนี่ยมันมีต้นทุนอะไรบ้างถ้าเกิดเรา มีเวลา ลองศึกษาตรงนี้ดูก็จะดีนะฮะ แล้วก็จะมีการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่นะครับ3ชนิดชนิดผงนะครับชนิดดื่มเนี่ยพร้อมดื่มเนี่ย3ชนิดแล้วก็ชนิดผง3ชนิดนะครับที่มีการ พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงวันในการเก็บสต็อกนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อรายได้ในไตรมาสที่2นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการจัดการคลังสินค้านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่ ถือว่าเติบโตค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปคือภาพรวมของตลาด Energy เนี่ยอาจจะมีการเติบโตแบบชะลอตัวนะฮะอันนี้เนี่ยอาจจะต้องไปดูตรงนั้นด้วยนะฮะ การลงทุนก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เป็น ภาพรวมนะที่ออกมาเป็นตารางเนี่ยจะได้ดูง่ายๆนะครับ เนี่ยก็คือ ภาพรวมของรายได้เนี่ยรายได้รวมเนี่ยเติบโต 23% year on year นะครับแล้วก็ในตลาดอเมริกาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 23% นะครับ เพราะว่ามี contribute ค่อนข้างจะเยอะประมาณ 98% อยู่ในอเมริกาอยู่ก็คือ ภาพรวมก็ยังไม่ เขาเรียกนะไม่ได้มีผลกระทบจากตลาดต่างประเทศมากนักนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยเมื่อเทียบกับ year on year เนี่ยปรับตัวขึ้นมา 30% ถือว่า มีอัตรา growth หรือว่าอัตราการเติบโตมากกว่าในตลาดอเมริกานะครับถึง 7% นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมาดู net income เนี่ยปรับตัวขึ้นมา 55% อันนี้เนี่ยก็เติบโตมาจากการที่ มีการลดต้นทุนในการผลิตในส่วนของวัสดุและในส่วนของระบบโลจิสติกส์นะ และก็จะมีในส่วนของโอเคภาพอื่นEPS ก็คือกำไรต่อหุ้นเนี่ยเติบโตขึ้นมา 65% นะครับ เมื่อเทียบกับQ2 2023 นะฮะ ขึ้นมา 65% เลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของเซลเซียสที่ผมเอา ในรายละเอียดของงบการเงินมาฝากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกราฟราคาของ หุ้นเซลเซียสกันด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็มีจังหวะน่าเข้าลงทุนแค่ไหนนะครับว่า ตัวเซลเซียสเนี่ย แนวรับเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของเซลเซียสนะครับที่ผมวิเคราะห์เบื้องต้นไว้ให้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราดูจาก wave นะครับถ้าดู wave เนี่ยผม ใช้ตัวฟิโบนัชชีมาวัดเนี่ย แถวแถวปี 2022 เนี่ยที่ลงมาต่ำสุดตรงนี้เนี่ยถือว่า สามารถทำเป็น 0 แล้วก็ขึ้น 1 ลง 2 ขึ้น 3 ลง 4 4 เนี่ย ไม่เกินหัว 1 นะครับลงมาไม่เกินหัว 1 ก็เลย มองเป็น 4 ได้และ ขึ้นไป 5 เวฟ 5 แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยในภาพใหญ่เนี่ย ยังคง เป็นขาลงอยู่นะครับเนี่ยลงมาแตะที่ EMA 200 ใน Time Frame Week นะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพเนี้ย มันเป็นภาพที่ ลงมา เยอะพอสมควรแล้วในภาพของ RSI เนี่ยลงมา ถือว่าเป็น Oversold แล้วด้วยนะครับขายเยอะเกินไปแล้วแล้วก็ภาพของ MACD หรือว่า Indicator ที่เป็น Momentum เนี่ยก็ยังมีทิศทางในการลงได้อยู่นะครับอันนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสลงต่อได้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราต้องการที่จะถัวเฉลี่ยนะครับ ทำ DCA เนี่ย ตรงนี้เนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยยังคงสามารถที่จะ รับได้สักไม้หนึ่งนะครับแต่ว่าแนวโน้มถ้าเกิดเรามองว่าแนวโน้มยังลงต่อเนี่ยอาจจะต้องกันเงินไว้ส่วนหนึ่งนะครับ มีโอกาสลงต่อได้นะครับแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญนะครับพอสมควรนะ ที่บริเวณ 39.5 นะครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ 39.4 แล้วก็หลังปิดตลาดตอนนี้เนี่ยเหมือนจะลงมาอยู่ที่ 39.35 นะครับ ลบไปอีก 0.13% นะครับอันนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าอาจจะต้อง ผ่านตรงแนวรับตรงนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วก็อีกแนวรับหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่แถวๆโซน 27.5 นะครับที่ คาดว่าอาจ จะลงไปถึงนะครับถ้าเกิดในมุมมองของเชิงเทคนิคเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับอีกแนวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีฐานที่แข็งแกร่งพอสมควรนะฮะ ก็แถวๆ 27.5 นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นอีกแนวหนึ่งแนวลึกเลยนะครับลึกมากก็อยู่แถวๆประมาณ เอาเป็นแนวนี้นะฮะ แต่ไม่อยากให้ลงมาถึงนะฮะ <laughs> ลงอยู่ที่ 15.8 ที่ 15.8 นะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะลงมาถึงหรือเปล่านะแต่ว่า โซนตรงเนี้ยเป็นแนวที่ แต่ทรงกราฟเนี่ยยังคงชันพอสมควรนะครับในการลงมานะฮะ ก็อาจจะต้องถอยลงมารับแถวๆ 27.5 นะครับถ้าเพื่อนๆที่มีอยู่แล้วนะครับอาจจะต้องรอนะครับเพื่อที่จะดูว่ามีแนวโน้มกลับตัวแล้วค่อยซื้อตอนนั้นก็ได้ค่อยถัวตอนนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยังไม่มี ก็รอเหมือนกันนะครับรอว่า เขาจะหลุด ลงมาหรือเปล่าถ้าหลุดลงมาก็แถวๆ 27.5 นะครับเพราะว่าธุรกิจยังคงเติบโตได้อยู่แต่ว่าการเติบโตไม่ได้ ร้อนแรงเหมือนในอดีตนะฮะ ภาพมันก็ ขึ้นอยู่กับภาพรวมของอุตสาหกรรมและการขยายตัวออกไปต่างประเทศด้วยว่าจะไปสามารถตีตลาดต่างประเทศได้ ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นภาพรวมของเซลเซียสที่เอามาฝากกันนะครับ เดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ให้อีกนิดหนึ่งนะครับ ภาพของ PE นะครับ ผมเข้าใจว่า PE เนี่ย ถ้าเกิดมาดู PE ในรายไตรมาสเนี่ย Q2 อันนี้ออกมาแล้วด้วยนะครับ Q2 เนี่ยออกมา PE ตอนนี้อยู่ที่ 55.95 อันนี้ยังถือว่าสูงอยู่นะครับ 59 เพราะว่าถ้าเกิด S&P อยู่ประมาณสัก 20 เท่าประมาณนั้นนะฮะ 20 ต้นๆนะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นเซลเซียสยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่ก็คือ 55.95 นะครับ ถ้าเกิดปี 2023 ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 70.99 นะครับ อันนี้เนี่ยก็ยังคง มี PE ที่สูงอยู่นะครับ แต่ว่า บริษัทรายได้ก็ยังคง growth อยู่ถึง 23% year on year นะฮะ อันนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดมาดูในส่วนของรายไตรมาสเนี่ยภาพรวมก็ ถือว่าทำได้ดีในภาพของ เขาเรียกอะไร กำไรเนี่ยกำไรถือว่ายังคงได้กำไรอยู่นะครับ แล้วก็รายได้ไม่ค่อยเขาเรียกเติบโตอย่างชะลอตัวอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ เป็นภาพเดียวกับอุตสาหกรรม แต่ถ้าเกิดเรามาดูในทั้งปีเนี่ยคาดการณ์ของทั้งปีเนี่ย รายได้เติบโตจากปี 2023 ค่อนข้างจะเยอะนะครับ 2023 เนี่ยอยู่ที่ 1,320 ล้านดอลลาร์นะครับ ปี 2024 การคาดการณ์จะอยู่ที่ 1,630 ล้านดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าเกิดมาดูเป็น by quarter ถ้า by quarter quarter หน้าก็ยังมีการคาดการณ์ว่า ยังคงเติบโตได้นะครับ แล้วถ้ามาดูในภาพของ สุขภาพทางด้านการเงินเนี่ยทางด้านล่างเนี่ยก็ มี หนี้สินต่ำมากนะครับหนี้สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 2 ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับใน เดี๋ยวนะมาดู ถ้าเป็น by Q ก็ยิ่งน้อยลงไปอีกด้วยนะครับ ในภาพของ หนี้สินนะครับ ส่วน cash flow หรือว่า free cash flow เนี่ยกระแสเงินสดเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับ แล้วก็เงินหรือว่าสินทรัพย์ที่เทียบเท่าเงินสดเนี่ยก็ถือว่าสูงมากนะครับ มีทั้งหมด 903 ล้าน ดอลลาร์นะครับใน Q2 2024 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ มีสุขภาพทางด้านการเงินค่อนข้างจะดีสำหรับตัวเซลเซียสนะครับ อันนี้จะดูไม่ค่อยได้ สักเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของปี 2023 อันนี้หน้า revenue จะเป็นลักษณะของการสรุปทั้งปีนะฮะ เรามาดูการ growth นิดหนึ่งภาพของ ก็ถือว่าการคาดการณ์ไปถึงปี 2027 เนี่ย โตขึ้นไปถึง 3,000 ล้านนะครับ เมื่อเทียบกับ ปีปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 1.63 พันล้านนะครับที่มีการคาดการณ์ไว้นะครับ แต่ว่าดังนั้นเนี่ยการเติบโตของ รายได้เนี่ยจะขึ้นไปอีกประมาณ 1 เท่าตัวเมื่อถึงปี 2027 นะครับ ก็ถือว่า มีแนวโน้มเป็นบริษัทที่การเติบโตค่อนข้างที่จะมีการ growth ที่ค่อนข้างจะชันนะฮะ ถ้าดูจากกราฟนะฮะ โอเค ภาพประมาณนี้ที่ผมเอามาฝากสำหรับตัวเซลเซียสนะครับ ยังไงต้องขออภัยอีกครั้งนะครับที่ไม่ได้ไลฟ์ตามกำหนดการนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีไลฟ์ออกมาเป็นระยะระยะนะครับช่วงนี้ก็ ผมมีการทำคลิปที่เป็น คลิป short อัปเดตข่าวอัปเดตตัวผลประกอบการค่อนข้างที่จะออกไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับตัว สรุปวิเคราะห์เซลเซียส ถือว่ายังคงลงทุนได้นะครับแต่ว่า ราคามีโอกาสยังคงมีโอกาสลงต่อในภาพของเทคนิคนะครับเพราะว่า ราคาขึ้นมาสูงแล้วก็ตัว PE ก็ สูงเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ย ก็แนวรับอีก2แนวข้างล่างก็อาจจะไปพิจารณาตรงนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยภาพรวมของตลาดใหญ่ ภาพรวมของเศรษฐกิจ ก็อาจจะมีผลกระทบต่อเซลเซียสด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมถ้าเกิดอย่างไรก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับครับสวัสดีครับ